ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำ ของคฤหบดีชาวนาสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหบดีชาวนาในโลกนี้ ต้องเรียบเร่งไถนาให้ดี คราดนาให้เรียบร้อย ครั้นแล้วต้องเรียบเร่งเพาะพืชลงไป ครั้นแล้วเรียบเร่งไขเอาน้ำเข้าบ้าง ระบายเอาน้ำออกเสียบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของคฤหบดีชาวนา สามอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหบดีชาวนานั้น ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพบันดาลว่า ข้าวเปลือกของเราจงเกิดในวันนี้ พรุ่งนี้จงมีทอง ปรืนนี้จงหุงได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ สมัยที่ข้าวเปลือกของคฤหบดีชาวนานั้น มีความแปรของฤดู เกิดก็ดี มีท้องก็ดี หุงได้ก็ดี มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล กิจที่ควรรีบทำของภิกษุสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉนคือ การสมาทานอธิศีลสิกขา หนึ่ง การสมาทานอธิจิตตสิกขา หนึ่ง การสมาทานอธิปัญญาสิกขา หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของภิกษุสามอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้น ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพบันดาลว่า จิตของเราจงพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานในวันนี้แหละ หรือมิฉะนั้น ก็ในวันพรุ่งนี้ หรือในวันปรืนนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ สมัยที่จิตของภิกษุนั้น ผู้ศึกษาอธิศีลอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิจิตอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิปัญญาอยู่ก็ดี หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นมีอยู่ เพราะเหตุนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล